안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงนี่เลย CEO คนใหม่ของวงการจีซูจาก BLACKPINK นั่นเองนะครับ พี่ใหญ่คิมจีซูตอนนี้ประกาศเปิดเอเจนซี่เดี่ยวของตัวเองอย่างเป็นทางการในชื่อ BLISSOO นั่นเองนะครับ ตามข่าวลือที่ได้มีการปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ ล่าสุดก็คือเป็นข่าวจริงแล้วจีซูนะครับได้เปิดเอเจนซี่ในนาม BLISSOO เพื่อดูแลงานเดี่ยวของตัวเองหลังจากที่หมดสัญญากับทางค่าย วาย จี Entertainment ซึ่งเป็นสัญญาฉบับแบบเดี่ยวนะครับ แต่ว่าแบบกลุ่มนั้นยังคงต่อสัญญาในนาม BLACKPINK ต่อไป ทันทีที่มีข่าวเปิดตัว BLISSOO ออกมานั้นเนี่ยก็ติดเทรนด์ Twitter กันไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ล่าสุดนี้ได้รับความนิยมมากๆในประเทศไทย และ BLISSOO by JISOO ก็ทะยานขึ้นสู่ X หรือว่า Twitter อย่างรวดเร็ว แฟนคลับเนี่ยคือดีใจและภูมิใจในตัวจีซูมากๆ CEO จีซูคนนี้กำลังจะเริ่มรับบทบาทใหม่หลังจากเปิด BLISSOO อย่างเป็นทางการ โดยทาง BLISSOO เนี่ยได้บอกว่าได้มีการเพิ่มศิลปินที่มีเสน่ห์อย่างจีซูไว้ในพื้นที่พิเศษ เป็นกล่องของขวัญที่จะบรรจุความสุขต่างๆของจีซูนะครับ เป็นความสุขที่แท้จริง และก็จะส่งต่อความสุขนี้ให้กับแฟนๆทุกคนด้วยภาพลักษณ์ของจีซูที่จะหลากหลายมากขึ้นหลังจากนี้เสน่ห์ที่ไม่สิ้นสุดของจีซูเอง รวมไปถึงช่วงเวลาต่างๆที่จีซูนั้นจะใช้แบ่งปันกับทุกคนผ่านทาง BLISSOO หนึ่งอย่างในเว็บไซต์ของ BLISSOO ที่แฟนๆชอบมากๆเลยก็คือประวัติรางวัลต่างๆนะครับที่จีซูได้รับมาตั้งแต่ต้นจนถึงในตอนนี้ทั้งในฐานะของศิลปินและในฐานะของนักแสดง ในตอนนี้ BLACKPINK เนี่ยก็มี CEO สาวถึง สาม คนแล้วนะครับ เริ่มต้นคนแรกด้วยเจนนี่ต่อด้วยลิซ่าแล้วก็จีซูเป็นคนที่ สาม ยังเหลือโรเซ่นะครับก็จะมาแบบครบวงกันเลย หลังจากนี้ไปโรเซ่ก็น่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว เพราะว่าก็มีข่าวออกมาเช่นเดียวกันเอเจนซี่ของแต่ละคนก็คือเข้ากับแต่ละคนทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์สไตล์เฉพาะตัว ตอนนี้ BLACKPINK ก็แยกย้ายกันไปเติบโตในเส้นทางเดี่ยวของแต่ละคน แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมารวมตัวกันมาเจอกับแฟนๆแน่นอน ใครเป็นแฟนคลับพี่จีซูนะครับอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีกับเอเจนซี่ใหม่ที่เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการในตอนนี้ BLISSOO แล้วก็ CEO สาวสุดปังคิมจีซูนั่นเองนะครับ หลังจากนี้รอติดตามผลงานต่างๆของจีซูในฐานะของศิลปินจาก BLISSOO Actress จาก BLISSOO และ CEO ของ BLISSOO กันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง